กราบสวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องเรสซิ่งน้อยครับวันนี้เราจะมาดูร้อยสิบสายประกวดนะครับ เอาสุดหน้าก่อนแล้วครับ
ไอ้พ่อ พ่อ พ่อ
บอกแฮน
พ่อ
โดบิโน
ไอ้พ่อ
ร้อยหนึ่ง สติกเกอร์เต้าหู้แปดริ้วแล้วก็อีกอันหนึ่งชลทาน ชออ้วนการันตี ดุมยอดสีแดงบูท บูท ร้อยยี่สิบห้าบาท จานเจาะรูปเท้า
พ่อเอาเอาลูกมาเบิ่งไง
ร้อย ห้าสิบบาท
พ่อลูกมาเบิ่งไง เอาลูกมาเบิ่งดู โอ้ย ถ้ามันมาผ่านนะ
เบรกมืออิตาลี สองร้อย ท่อผ่าสามรูไปผ่าใหม่ครับพันห้า
พี่ว่าไง
อันนี้ขอบล้อแดงของบันไซนะครับ คู่ละหกร้อยเจ็ดสิบ อันนี้ดุมย่อสีแดงหน้าหลัง
พ่อรู้มาเบิ่ง
หูถอยโชคแล้วก็ข้อโหลดโชค
มันผ่านบ่ บ่ผ่าน
สีดำนะครับ แล้วก็
พี่โทรศัพท์เอาเบิ่งมาได้
เบาะเอกแท้นะครับ
เอ้ยไอ้พ่อไอ้พ่อจะถ่ายรูปรถไอ้เบี้ยให้ข่อยความเด้อ
แปดร้อยห้าสิบ
ฮะ
อาร์มยืด บี เค ที
รถกูทำไมหนอทีนี้
โซ่เขียวหูถอยโชคข้อโหลดโชค ก็ขาตั้งสีน้ำเงิน สองร้อย
ไอ้ตั้งก่อนจะว่าให้รถกูทำไมหนอ
สุดคาร์บอน สองชิ้นนี้สองพันสอง
น้ำมันผู้ใดเนี่ย
อันนี้พันสอง รวมกับด้านนี้ด้วยครับ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ